ปลานิลผัดขึ้นฉ่าย ทอดให้กรอบเลยนะ ลงมือเลย อ่ะ น้ำล้างครกลงไป ปรุงเลย นิดนึง อย่าเยอะ ซอส วาชู น้ำตาล มันหอย ใส่ไปหน่อย ปลาลงเลย เป็นปลานิลผัดขึ้นฉ่าย ใส่ลงไป ต้นหอม ผักชีล้อม หอมหัวใหญ่ พริกซอย อยู่ในนี้ ใส่ลงไป ขิงซอย ใส่ลงไป ก็จะได้แบบนี้ เอาแค่พอผักสุก ขึ้นได้เลย นี่เลย อ่ะ นี่เลย ไป แค่นี้เสิร์ฟได้เลย หอมมาก แก๊สเลย นี่เลย ปลานิลผัดขึ้นฉ่าย ออกไชน่าหน่อยวันนี้ ไป เสิร์ฟ หอม ร้อน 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 โอ้ย ปลานิลผัดขึ้นฉ่าย โรยด้วยใบขึ้นฉ่ายหรือผักชีล้อม แล้วแต่ใครจะเรียกยังไง เหมือนกัน ผักสองอย่าง นี่ ไป ลุย เสิร์ฟ